กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกคะแนนเสียงนะคะที่ได้มอบให้กับพรรคไทยสร้างไทยนะคะ ซึ่งจะไม่เสียเปล่าค่ะ ทุกคะแนนเสียง เราจะ นำความไว้วางใจ ที่พี่น้องประชาชนมอบให้ไปทำงานที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ทุกคะแนนเสียงที่ให้กับเรามานั้น ทุกสัญญาที่เราพูดไว้ เราจะพยายามผลักดันให้มากที่สุด เราจะทำหน้าที่ของเรา ในการปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะคะ การเลือกตั้งครั้งนี้คือความหวังของคนไทย ผู้ที่ จะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล หรือผู้ที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็อยากจะให้คำนึงถึงเรื่องของการดูแลผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวหลักนะคะ และประการสุดท้ายก็อยากจะฝากเรื่อง เอ่อให้ทุกพรรคการเมืองที่ในระหว่างรณรงค์หาเสียงเนี่ยต่างก็เห็นพ้องกันว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริง ที่จะแก้ความขัดแย้งได้ เราอยากจะต้องทวงสัญญานะคะ ในการที่จะ แก้ไข รัฐธรรมนูญจาก ทุกพรรคการเมือง เพื่อให้ประชาชนได้มีสิทธิ์ในการที่จะเขียนรัฐธรรมนูญของตัวเอง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า กติกา จะต้องเป็นกติกาที่เที่ยงธรรม กติกาที่เป็นธรรม กติกาที่เป็นสากล พรรคไทยสร้างไทยเราไม่ได้หวังอะไร เราพูดมาหลายครั้งแล้วว่า เราสร้างพรรคมาเพื่อที่จะต้องการที่จะเป็นเครื่องมือในการทำงานให้ประชาชนให้ดีที่สุดนะคะ และ เราก็จะมุ่งมั่นต่อไปค่ะ ในการที่จะนำเสนอ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ทั้งทุกนโยบายที่เราได้นำเสนอ เราได้คิดกลั่นกรองจากปัญหาของประชาชน ที่พวกเราได้ไปสัมผัส กลั่นกรองมาจากมันสมองแล้วก็หัวใจของพวกเราในการที่จะทำนโยบายดีๆให้กับประชาชนนะคะ ไทยสร้างไทย เราก็จะเดินหน้านะคะทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่น ว่าเรามาทำเพื่อเสียสละ เสียสละ ให้กับประชาชน เพราะว่าเรารู้ว่าประชาชนนั้นยากลำบากมากนะคะ พวกผู้บริหารทุกท่านเนี่ย แต่ละท่าน ก็ต้องบอกว่า ส่วนที่มาจากการเมืองก็คงทำหน้าที่เป็นเสาเข็ม ส่วนที่มาจากเอกชนนะคะ ก็ได้เสียสละเข้ามาจะนำความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยผลักดันนะคะ ประเทศแล้วก็สร้างประเทศให้ ให้ดีที่สุดเพื่อส่งมอบให้คนรุ่นต่อไป เราก็ยังมุ่งมั่นอย่างนั้นต่อไปนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงนะคะ ทุกคะแนนเสียงที่ได้มอบให้ไทยสร้างไทย จะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนต้องผิดหวังค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งใด เราก็จะทำหน้าที่ เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ